สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะพบกันอีกแล้วกับคุณครูน้ำตาลยศสง่าครูตาลค่ะสอนอยู่ประจำชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งโรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมานะคะค่ะวันนี้เรามาพบกันเป็นสัปดาห์ที่สามสิบห้าแล้วนะคะหน่วยการเรียนรู้เรื่องการสื่อสารไร้พรมแดนค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับสาระนะคะสาระที่หนึ่งก็คือ ความหมายและความสำคัญของการสื่อสารค่ะ สอง การเลือกใช้อุปกรณ์ในการสื่อสารนะคะและสามนะคะประโยชน์และโทษของการสื่อสารค่ะ สี่นะคะความแตกต่างในการเลือกใช้อุปกรณ์จากการสื่อสารชนิดต่างๆนะคะและห้านะคะมารยาทในการใช้เครื่องมือสื่อสารค่ะค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะเรามาเรียนรู้ในวันที่หนึ่งเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของการสื่อสารเลยนะคะการสื่อสารก็จะหมายถึงการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารความรู้ประสบการณ์ความคิด ความรู้สึกหรือความต้องการนะคะจากอีกคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งนะคะด้วยวิธีการต่างๆนะคะซึ่งในปัจจุบันของเรานะคะการสื่อสารก็มีความสำคัญในการดำรงชีวิตประจำวันของเรามากเลยนะคะเด็กๆค่ะ วันที่สองนะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้อุปกรณ์ในการสื่อสารนะคะอุปกรณ์สื่อสารนะคะในปัจจุบันจะมีด้วยกันหลากหลายชนิดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการสื่อสารนะคะว่ามีอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ หนึ่งนะคะโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์เป็นเครื่องมือสื่อสารนะคะเราจะต้องโทรคุยกันระหว่างสองฝ่ายนะคะสื่อสารเพื่อบอกข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ สอง โทรทัศน์ค่ะโทรทัศน์ก็เป็นเครื่องมือสื่อสารโดยการรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากการฟังเสียงและการดูจากภาพนะคะ สาม จดหมายค่ะจดหมายก็จะเป็นการสื่อสารโดยการเขียนข้อมูลข่าวสารจากฝ่ายหนึ่งไปสู่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะเพื่อบอกข่าวสารต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต ซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วค่ะ วันที่สามค่ะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์และโทษของการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะ ประโยชน์ของการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะ ก็คือสามารถทำให้เรารับรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆ ได้สะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลา และสามารถทำให้เรามองเห็นหน้ากันได้นะคะ ส่วนโทษนะคะของเครื่องมือสื่อสารนะคะ เช่นจะทำให้เราขาดมนุษยสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ไม่ได้พูดคุยกับใครนะคะ และทำให้เราติดโทรศัพท์ด้วย และถ้าเด็กๆนะคะ ใช้โทรศัพท์เป็นเวลานานๆ อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับสายตาเด็กๆได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างในการสื่อสารจากการใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆกันค่ะ เครื่องมือสื่อสารนะคะจะมีด้วยกันหลายชนิดนะคะ แตกต่างกันไป บางชนิดสื่อสารรับรู้ข่าวสารได้ช้า อย่างเช่น การส่งจดหมาย แต่บางชนิดการสื่อสารได้รวดเร็ว สะดวก ประหยัดเวลา อย่างเช่น โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ผ่านการส่งอินเทอร์เน็ตค่ะ และวันต่อมานะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการใช้เครื่องมือสื่อสารค่ะ การสื่อสารด้วยอุปกรณ์นะคะ จะมีด้วยกันหลายชนิด เมื่อเราจะติดต่อหรือสื่อสารกับบุคคลอื่น เราควรที่จะมีมารยาทในการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะ อย่างเช่น ใช้ภาษาที่สุภาพ ตั้งใจฟังเมื่อมีคนพูด ไม่พูดแทรกขณะที่มีผู้อื่นพูด ไม่แอบฟังหรือรับโทรศัพท์ผู้อื่น ไม่อ่านจดหมายผู้อื่นเป็นต้นนะคะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสื่อสารไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถนะคะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการเลือกเครื่องมือสื่อสารให้เหมาะสมกับเหตุการณ์นะคะต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีความรู้และก็มีสิ่งดีๆมาฝากเด็กๆแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ